สดีจ้า พี่น้องพ้องปายสู่ผู้สู่คน มาอีกแล้ว ลิ้นมาอีกแล้ว มีแนวมาเว้ามาคุยกันอีกแล้วละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ช่วงว่างพอนวดแล้วปุ๊บก็หาเรื่องมาเว้ามาคุยกันล่ะ พี่น้อง มีเรื่องหยังก็เว้าก็คุยกันไปเนาะ relax ช่วงรอลูกค้าจั่งซี้นะ ผ่อนคลายสบายสบาย <laughs> ก็เป็นที่ฮู้ๆกันเนาะ น้องๆโตเกียวมิวสิคที่เพิ่นได้ออกไปมีสามคนแม่นบ่ตอนแรกนะมีน้องชอปเปอร์น้องแม็กน้องอาร์ตเนาะเพิ่นก็ได้ล่ำลาแล้วอิหยังแล้ว บอกบอสบอกหยังบ่แม่นว่าอยู่ๆก็สิออกบ่แม่นเดะเพิ่นออกไปนี่เพิ่นก็ยังใช้นามสกุลโตเกียวอยู่บอสบิ๊กก็ยัง support อยู่คือว่าเพิ่นออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าไปรอดฮื้อบ่รอดบอสบิ๊กเพิ่นก็สินำกุ้มนำหุ้มเอาลูกๆเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะพวกเฮาผู้ติดตามพวกคอยเบิ่งน้องๆโตเกียวมิวสิคศิลปินโตเกียวมิวสิคก็คอยให้สนับสนุนเพิ่นเนาะบ่ว่าผู้ใดก็ช่างที่จะก้าวออกไปโตไปข้างหน้า มันก็เหมือนกับว่าไปโปรโมทโปรโมทค่ายโตเกียวมิวสิคให้ดังให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าค่ายโตเกียวมิวสิคนี่คือเหมือนกับว่าหัวเรือใหญ่ฮะเนาะเหมือนกับปั้นศิลปินแล้วกระจายกระจายศิลปินไปเติบไปโตชื่อเสียงมันสิได้ก้องขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับ Rin Rin คิดว่าจั่งซั้นเดะแต่ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นบ่รู้เหมือนกับเหมือนกับค่ายอื่นๆน่ะนะที่เพิ่นกระจายศิลปินเพิ่นไปโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ศิลปินน้องใหม่เข้ามาแล้วก็ผลักดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้นะคือจั่งน้องเจนนี่เพิ่นออกไป เพิ่นก็มาเว้ามาเคลียร์ให้ฟังอยู่ว่าเพิ่นไปรับงานจั่งใดอิหยังจั่งใดหั้นเนาะก็อยู่ในความดูแลของโตเกียวมิวสิคก็อยู่ในความดูแลของบอสบิ๊กคือเก่าหั้นล่ะ ตามที่ลินเข้าใจเดะแม่นบ่ว่าผู้ใดสิเข้าใจจั่งใดนั่นบ่รู้แต่สำหรับว่าผู้ใดว่าออกไปแล้วก็บ่ขอติดตาม มันมันขึ้นอยู่กับคนมักคนชอบเนาะถ้าว่าถ้าว่ามัก อันใดก็เบิ่งอันนั้นเพราะว่าศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิคก็หลายหลายอืมเฮาบ่สำบายใจหม้องใดเฮาก็เบิ่งหม้องหั้นล่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เอฟ สอง เอฟ สี่ มันก็มีหลายคู่หลายคนหลายไอเดียหลายความคิดเห็นเนาะสิไปบังคับกันให้มักคนนั้นคนนี้หรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้มันก็บ่ได้ดอก มันสิ stress มันสิเฮ็ดให้เฮาบ่มีความสุขเฮาสิเฮาสิเบิ่งศิลปินแล้วเฮาสิบ่มีความสุข ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เบิ่งเอาสนับสนุนเอาคนที่เฮามักกันล่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าศิลปินค่ายโตเกียวเพิ่นเริ่มผลิต ศิลปินออกมาหลายแล้วเด้พี่น้องมันว่าเพิ่นก็ต้องขยายไงเหมือนกับ เหมือนกับขยายศิลปินออกไปโตกันไปหาประสบการณ์ใหม่ๆจังซี้เนาะดีเด้บอสบิ๊กเราบ่ถิ่มลูกๆแล้วได้เราเราให้โอกาสลูกๆเราไปเติบไปโตว่าแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดอิหยังเฮือว่า อยากออกไปจั่งใดขอให้แต่ว่าให้มาปรึกษาให้มาเว้ามาคุยกันจั่งซี้คือว่าเพิ่นพร้อมที่จะ support ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วหั้นเนาะ มึงเนี่ย <laughs> เว้าไปเว้ามาแล้วก็สะออนเพิ่นเนาะอายุน้อยๆหนึ่งจั่งใดคือจั่งความคิดเห็นหรือว่าการเปิดโอกาสให้คนนี่ยังมาหลายแล้วได้บุญหลายเนาะแล้วก็ธรรมดาแล้วเราเป็นหัวเรือใหญ่เหมือนกับเป็นพ่อไก่ค่ะเนาะเป็นพ่อไก่ลูกเลี้ยงลูกมาแล้วเนาะลูกโตพอที่จะไปหากินเองได้ ก็ต้องขยับขยายไปมีครอบครัวใหม่เหมือนจั่งซี้นะเปรียบเทียบให้เบิ่งหั้นนะเปรียบเทียบให้ฟังเบิ่งว่าเออเลี้ยงลูกมาใหญ่แล้วลูกมันจะออกเรือนออกซานจั่งซี้มันก็ต้องไปแล้วว่าความสามารถของไผสิไปถึงระดับใดอิหยังจั่งใดมันสิ ไปโตกันเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังอยู่ในความดูแลของพ่อไก่อยู่จั่งซี้หั้นเนาะตามที่เพิ่นเว้ามาลินเข้าใจจั่งซั้นเดะ จักสิแม่นหรือบ่แม่นลินก็บ่รู้เด้ออ่าฟังหูไว้หูก็แล้วกันเพราะว่าเนื้อแท้ลินก็บ่ได้รู้อิหยังหลายปานใดดอกก็มาเว้าม่วนๆกันซื่อๆมาแชร์ไอเดียแชร์ประสบการณ์ว่าเออเฮา เข้าใจจั่งซั้นเนาะถามว่าลินมักบ่ก็มักอะล่ะเพราะว่ามันเป็น ระบบของธุรกิจแม่นบ่เพราะว่าค่ายโตเกียวนี่ก็เหมือนหัวเรือใหญ่ ที่จะสร้างศิลปินออกมา พอสร้างศิลปินออกมาแล้วเฮาก็ดันศิลปินออกไปให้ไปโตอีกค่ายก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือจั่งค่ายใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ตอนแรกน่ะคนก็อาจสิบ่เข้าใจสำหรับว่าสำหรับ Rin Rin คิดว่าคนอาจสิบ่เข้าใจยังสิติดยี่ห้อคำว่าโตเกียวมิวสิคอยู่ แต่ว่าอันน้องๆที่เพิ่นออกไปนี่ก็ยังเป็นโตเกียวมิวสิคอยู่เด้พี่น้อง ก็ยังขึ้นคำว่าโตเกียวมิวสิคอยู่เพียงแต่ว่า ไปขยายธุรกิจนั่นนะ เอาง่ายๆเลยก็เหมือนเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งจั่งซี้นะ เปิดร้านน้ำยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งตั้งขึ้นมาจั่งซี้พอเฮาใหญ่แล้วเฮาก็อยากขายลูกทีมเฮาก็อยากขยายลูกทีม เฮาก็ส่งตัวแทนตรงนั้นตรงนี้ให้มาขาย เออ เอาไปขายเดี๋ยวฉันสิส่งสินค้าให้จั่งซี้ประมาณนี้ล่ะโตเกียวก็สิลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวอีกจักหน่อยถ้าน้องๆ สามสี่ คนนี่บ่ว่าน้องชอปเปอร์น้องแม็กน้องอาร์ตน้องเจนนี่ ไปดังโตเกียวก็แฮ่งสิดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องโตเกียวมิวสิกก็สิดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าหัวเรือใหญ่นี่คือบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้นเนาะเพราะว่านามสกุลเพิ่นก็ยังนามสกุลโตเกียวมิวสิกอยู่ ไปหม้องใดเขาก็จะรู้ว่าโอโตเกียวมิวสิกมันก็เลยสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี้นะ ถ้าแนวเบิ่งโลดถ้าน้องๆเพิ่นประสบความสำเร็จ พ่อไก่ ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็แฮ่งสิประสบความสำเร็จคือกัน เพราะฉะนั้นสนับสนุนผู้ใดก็สร้างที่อยู่ในค่ายโตเกียวบ่ว่าเพิ่นสิไปเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าอิหยังซี้นะ สนับสนุนเพิ่นไปโลดพี่น้องเบิ่งเพิ่นไปโลด มันคือกัน มันก็คือกันนั่นล่ะก็ส่ำ ส่ำสนับสนุนกัน เพราะว่า มันมันอยู่ในองค์กรเดียวกันนั่นนะสำหรับ Rin Rin ว่าจั่งซั้นเดะมันแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนมักเดะ แล้วแต่ไผมักไผมักสไตล์น้องเจนนี่ก็ไปจ้างน้องเจนนี่จั่งซี้นะเพิ่นก็มีสิมีเซตของเพิ่นหรือว่า ง่ายๆเลยคือว่าผู้ใดเงินน้อยเนาะงานเลี้ยงน้อยงานเลี้ยงใหญ่นี่โตเกียวมิวสิกเอาเบิดว่าซั่นเถาะเออบ่ให้ผ่านนะบ่ว่าสิเป็นงานวันเกิดเออชั่วโมงหนึ่ง หรือ ชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมง จั่งซี้เอามาร้องพอม่วนๆจั่งซี้นะอุ๊ยจ้างโตเกียวแหน่อยากได้ราคาถูกๆคันแหมจั่งซี้นะก็จ้างเพิ่นได้ก็โทรไปที่อั่นบริษัทโตเกียวมิวสิกเพิ่นน่ะ ก็ถามเพิ่นว่าอยากได้ศิลปินคนนี้คนนี้เท่านั้นเท่านี้ได้บ่จั่งซี้นะมันมันมีหลากหลายมันมีหลายราคาให้เราเลือกเลือกหั้นนะมันดีตั่วรินว่าเราสิสามารถเลือกได้ว่าเราสิเอาศิลปินคนใดจั่งใดอิหยังเพิ่นเพิ่นเหมือนตั้งขึ้นมาให้เป็น choice หั้นนะเป็น choice ให้ มันก็สิง่ายขึ้นมันจะเข้าถึงลูกค้าทุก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 รูปแบบเลยว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่โตเกียวมิวสิกเอาเบิดบาด <laughs> แฮ่งสิใหญ่แฮ่งสิโตตั่วแฮ่งสิดังขึ้นเรื่อยๆแม่นบ่พี่น้องรินน่ะรินว่ารินละม่วนนำเพิ่นม่วนนำธุรกิจที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างขึ้นนั่นนะ หัวคิดเพิ่นดีใหม่ๆคนก็อาจสิแอนตี้แหน่จักหน่อยว่าเออเป็นหยังคือไปเฮ็ดเป็นหยังคือต้องแตกแยกมันจำเป็นต้องแตกแยกพี่น้อง เพราะว่ามันสิต้องขยายธุรกิจบางคนก็สิมีกระแสตีกลับดีบ้างบ่ดีบ้าง น้องๆที่เพิ่นออกไปนี่อย่าว่าเพิ่นบ่ทนเดะเพิ่นก็ทนเพิ่นก็รู้อยู่ว่ากระแสมันสิมาจั่งใดเพิ่นก็เตรียมพร้อมคือกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่น ต่อสู้ไปให้เพิ่นได้รุ่งรุ่งบ่ว่าสิจับใบอิหยังขึ้นมาก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าถ้าน้องๆที่เพิ่นออกไปเจริญโตเกียวมิวสิกก็เจริญคือกัน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สิมีแบบกำลังใจผลิต ผลิตผลงานผลิต ศิลปินน้องใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเยาวชนก็สิได้มีงานขึ้น บ่ต้องไปนั่งเสียเวลาเวลาเราแบบเหมือนกับว่าตัวอย่างดีๆก็สิเกิดขึ้นหลายๆพวกวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาก็จะมีความ active เนาะ active ว่าจะต้องมองหาอนาคตแนวใดจั่งใดอิหยังจั่งใดสำหรับ Rin Rin คิดว่าจั่งซี้เดะมันเป็นสิ่งดีๆต่อสังคมมันเป็นสิ่งดีๆของ โลกของออนไลน์ของวัยรุ่นเนาะ และโลกของเด็กน้อยรุ่นใหม่ สำหรับ Rin Rin ว่า มันดีเออมองเบิ่งแล้วเออดีเนาะมันเฮ็ดให้วัยรุ่นได้มีงานมีการเฮ็ดอย่างถ้าคนบ่เคยเล่นเน็ตเล่นเรียวหรือว่าเล่นอิหยังต่างๆเล่นโซเชียลอิหยังต่างๆก็อยากเข้ามาเล่นเพราะหยังว่าติเพราะว่าอยากเพื่อว่าเฮ็ดไปแล้วสิมีแมวเมาแมวมองมาหาเฮาว่าเฮาร้องเพลงเก่งเฮาเต้นเก่งบัดเทื่อค่ายใดเพิ่นติดต่อมาบ้างเนาะ อย่างน้องๆอย่างน้องยูริอิหยังจั่งซี้เนาะที่แม่เพิ่นบังคับตอนแรก ยกเป็นตัวอย่างเคสๆไปเนาะ นั่นเพิ่นก็ได้มาจากอินเทอร์เน็ตคือกันได้มาจากโซเชียลเพิ่นก็เล่นๆซื่อๆกับแม่เพิ่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าไปเห็นหรือว่าคนในค่ายเข้าไปเห็นเพิ่นก็เอามาประชุมกันมาเว้ากันเพิ่นก็เออเด็กน้อยคนนี้ดังคันดังปึ๊บค่ายแต่ละค่ายเขาก็จะมองแล้วนั่นคือแมวมองของสังคมออนไลน์มันก็เลยสิเฮ็ดให้เด็กน้อย มีเหมือนกับว่า บ่เฮ็ดตัวไร้สาระไปมื้อๆจั่งซี้นะมันเฮ็ดให้เด็กน้อยมีกำลังใจที่จะต้อง คิดสร้างสรรค์ผลงานอิหยังจักชิ้นหนึ่งที่ต้องโดดเด่นกล้าแสดงออกกล้าเฮ็ดกล้าทำบ่ได้อยู่อิเละเขะขะต่อไปเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนเด้อจ้าแต่สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจักสิแม่นบ่แม่นลินบ่ฮู้แต่ว่าความคิดของลินมันคิดว่า ค่ายโตเกียวน่ะอาจสิเป็นจั่งซั้นก็ได้บ่หรือจั่งใดบ่ ลินก็บ่ได้มีความรู้อิหยังมากมายดอกเพียงแต่ก็มาเว้ามาว่าให้กันฟังมาเว้าสู่กันฟังซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องมาม่วนนำกันเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า